การเก็บเสภาเพื่อเป็นตัวอย่าง ในการประกวดการขับเสภาในงานวันสุนทรภู่ประจำปีการศึกษา 2556 ระดับม.ต้น
เจ้าพรายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตา ไหล แล้วกราบกรานมารดา ด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่ คงจะมาหาแม่ คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรม จะจำจาก ต้อง พลัดพรากแม่ไป เพราะไอ้คุณ เที่ยวหาพ่อ คอยปะ เดชะบุญ ไม่ลืมคุณ มารดาจะมา เยือน แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้น เหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขา จะผ่านว่าวุ่น แม่ทูล หัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหัก ใจ